สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋าสวัสดีตอนเช้านะคะ อ่าวันนี้ป้านุชก็ จะเข้าป่าอีกแล้วนะคะทุกคน อ่าก็จะเข้าป่าไปหาเห็ดนะคะทุกคนค่ะ ฝนตกสลายวันนะคะทุกคน ตกสามวันสี่วันซ้อนเลยเนาะ สงสัยเห็ดจะเน่าหมดแล้วนะทุกคนค่ะ อ่าวันนี้ฝนเปิดหน่อยนะจ๊ะทุกคน ป้านุชต้องออกไป เข้าป่าเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะ อ่า เพื่อนๆถ้าป้านุชไปหา อ่าหรือตอบคอมเมนต์ช้าไปก็ต้องขออภัยนะคะทุกคน เอ่อ เดี๋ยว ป้านุชก็ขอสัญญานะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวป้านุชก็จะไปหาถึงบ้านเลยเนาะ เอ่อ <laughs> ขอสัญญานะคะจะตอบทุกคอมเมนต์นะคะทุกคนจ๋าเข้าไปอ่านแล้วไปตอบคอมเมนต์ทุกท่านนะคะ ตามไปชมเลยจ้า ตอนนี้ก็มาถึงป่าแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะทุกคน ป้านุชก็มาเจอเห็ดแล้วนะคะทุกคนค่ะ เออใช้ได้อยู่นะคะ เออ ลองนี้สิ ฝนก็คลึ้มนะคะทุกคนค่ะ ดูนะคะ เห็ดก็กำลังขึ้นเนาะตกมาสามวันสี่วันนี้ละ นี่อ่อนอ่อนๆนะคะทุกคน ไอ้ที่เน่าเต็มป่าก็เยอะนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชก็จะไล่เก็บเห็ดนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะเอาไปทำความสะอาดเนาะเออเอาขี้ดินออกจากขาเขา เก็บรวมๆก่อนนะคะทุกคนค่ะ เออเดี๋ยว เดี๋ยวป้านุชก็ยังไม่ได้ใส่ถุงมือเนาะเพิ่งมาถึง เอาก็จะดึงเห็ดออกอย่างนี้เลยนะคะทุกคน นี่เนาะ นี่ นี่นะคะ เห็ดคอยวันนะคะเพื่อนๆนี่ อึ๊บเข้ามาถึงก็เจอเลยนะคะทุกคน เออยังไม่ได้ใส่ถุงมือเลย <laughs> เดี๋ยวป้านุชใส่ถุงมือก่อนนะคะ ตามไปชมต่อนะคะทุกคนค่ะจ๋า ตามมาตามมาอะไรนะคะทุกคนขึ้นเต็มไปหมดนะคะทุกคนค่ะ
ไม่รู้เห็ดอะไรจ๊ะ
อ่าเดินไปเดินมามาเจอ คันตะแรนะคะทุกคนดูนะคะ เออเห็ดคันตะแรขึ้นอีกแล้วนู่น เจออีกแล้วทุกคนค่ะ นู่นยาวไปนู่นเลย เฮ้ยหนาว ตอนเช้าก็ประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเห็ดผึ้งหวานนะคะ คือคันตะแลเนาะ ถุงมือไม่ใส่ละฮะ ใส่แล้วมันจะ ใส่ถุงมือแล้วมันจะ เห็ดจะเละนะคะทุกคนเห็ดอันนี้บอบบางมากทุกคนค่ะ ถอนกองไว้เลยเนาะ อืม นี่ นี่ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะเพื่อนๆจ๋า คลิปหาเห็ดก็ต้องหาเห็ดเนาะเพื่อนๆ ถ้าคลิปตักบลูเบอร์รี่ป้านุก็ต้องตักบลูเบอร์รี่นะคะ อันนี้หาเห็ดป้านุก็ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะคะทุกคน ตอนแรกไม่มีเห็ดไม่มีบลูเบอร์รี่ก็เดินออกกำลังกายนะคะทุกคนค่ะ พอมีเห็ดเราก็ทำคลิปเห็ดเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคนค่ะ เออในป่านี้มีแต่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ทุกคนเต็มไปหมดเนาะทุกคน ตาม ไปดูต่อนะคะทุกคนว่าจะได้เห็ดเยอะไหมวันนี้
ก็ได้ประมาณนี้นะคะทุกคน
ตามมาตามมาคนดูนะคะ แฟนเขาก็เดินเก็บมาแล้วก็มาวางให้ป้านุช ทำความสะอาดนะคะทุกคน แกก็เดินต่อนะคะทุกคนจ๋า เอามากองให้ ไว้ทำความสะอาดขาเนาะ แฟนเขาก็เดินต่อนะคะทุกคนดูนะคะดูกันดูนะเออ น่ารักไหมคะทุกคน <laughs> หาเห็ดช่วยกันเนาะ ชมต่อนะคะเพื่อนๆตามมาชมคนจ๋าเจอเห็ดคันตะเรกแล้วนะคะทุกคน ดูนะคะ เออเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยเนาะ ให้แฟนเขาเก็บคนค่ะ เดี๋ยวป้านุก็ช่วยเก็บเนาะแต่มันอยู่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน อุ้ยต้องขออภัยเนาะกล้องก็ส่ายหน่อยเนาะ เออนี่ เก็บช่วยกัน มาแต่เช้าทุกคนค่ะวันนี้ แดดเริ่มออกแล้วนะ อ่อนอ่อนๆนะคะทุกคนค่ะ เออป้านุชชอบแบบนี้ไง เนี่ย ไม่ได้เอาไปขายนะคะทุกคนเอาไปกินเนาะ มียิ่งมีเยอะก็ยิ่งดีนะคะเพื่อนๆจ๋า เออ <laughs> เห็ดแบบนี้ นี่ ไม่ได้เอาตะกร้าใส่นะคะทุกคนเพราะว่าป้านุชมาหาเห็ดคอยวันเนาะ หรือว่าเห็ดผึ้งนะคะ เออตามมาชมต่อนะคะเพื่อนๆจ๋า ตามมาตามมาจ้า เดินไปเดินมาเจอเห็ดคันตะแรกแล้วนะคะทุกคน เห็ดมันปูนะคะทุกคนค่ะดูนะคะ อือหือดูนะคะทุกคน ใส่ถุงมือไม่ได้เลยพอใส่ก็ต้องถอดนะคะทุกคน กลัวเห็ด เละนะคะทุกคนค่ะดูนะคะดูแฟนเขาเก็บเนาะเออ ป้านุชไม่ได้เอาตะกร้าตะกร้าแบบเออใส่เห็ดอ่าคันตะแรมานะคะทุกคน ป้านุชก็ ใส่แต่เห็ดคอยวันเนาะเออ อันนี้ก็เลยไม่ได้เอามานะคะทุกคนใส่ถุงนะคะ เออ เดี๋ยวป้านุชเก็บก่อนนะคะทุกคนค่ะ เก็บค่ะเก็บอือหือ ดอกใหญ่ดอกเล็กเต็มไปหมดเลยทุกคน ฝนตกสามสี่วัน เห็ดขึ้นบานเลยนะคะทุกคนจ๋า เต็มป่าเต็มดงเลยนะทุกคนดูนะคะ เห็ดเต็มดงเลยจ้าตามมาตามมาช่วยป้านุชเก็บนะคะทุกคนดูนุชให้เหลืองไปหมดเลยเนาะนู่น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 ไปยันนู่นเลย ทุกคนดูนะนี่นี่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้อีกรอบเลย
ตอนนี้
ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆออกจากป่าเห็ดก็ไม่ได้ทำคลิปนะคะทุกคนจ๋าเพราะว่าฝนมันตกเนาะ
ตามมาตามมาจ้า
ป้านุชก็รีบกลับนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะทุกคนวันนี้ก็จะได้เท่านี้นะคะทุกคนค่ะยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะ มีแต่หญ้าเต็มเลยนะคะทุกคน <coughs> ได้คัน ได้คอยวันกับคันตะแรนะคะทุกคนจ๋า เห็ดมันขึ้น กำลังขึ้นเนาะฝนก็ตก ทุกคนค่ะ อยู่ไม่ได้ต้องรีบกลับนะคะทุกคนดูนะคะ เออก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะดูนะคะ เออ เดี๋ยวป้านุชก็จะจบคลิปสั้นๆนะคะทุกคน แต่ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ